ตอนนี้เราก็อยู่ไร่ที่2แล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ไร่ที่2แล้วครับผม ไร่ที่2ในบ้านลาดยาว โอ้เปิดเพลงด้วย จะชิวไปไหน โอ้ ตรงนี้ก็มีมันด้วยครับผมตรงเนี้ย ไถไม่ได้แน่นอน น่าจะต้อง กลับมาไถแบบเนี้ย โอ้ ลบ ตรงนี้สบายๆครับดินไม่แข็ง รับจบไปครับ2ไร่กับ L5018 ครับ เห็นเขาบอกว่า ตรงนู้นไร่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็ไร่หนึ่งแต่ไม่รู้ว่า โดยรวมทั้งหมดเนี่ยที่เขาไถเนี่ยมันกี่ไร่ เพราะผมก็ไม่เคยเชี่ยวชาญเรื่องขนาดไร่ครับ ดูครับผม อ้าว ตรงนู้นเป็น นู่น พี่น้องทุกคนเห็นไหมครับตรงนู้นจะเป็นใน ศาลาวัด วัดอย่างนอ น่าจะเป็นศาลาวัด ตรงไหนไม่รู้ครับผมบนเขาน่ะ ไม่รู้วัดอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ เหมือนผมจำได้ว่า วัดนั้นน่ะบนเขาน่ะผมเคยไปเที่ยวมาแล้ว น่าจะเป็นวัดอะไรสักอย่างแหละ ตอนที่ผมยังเด็ก โอ้ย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  ดินสไลด์ ดินมันนวลครับผม ยิ่งตรงต้นไม้เนี่ยถ่ายยากครับ มันติดต้นไม้ด้วยไง เรื่องของเรื่อง นอกจากว่าเราต้อง ถอยเข้ามาแล้วก็ ไถออกไปขุดไถขุดออกไป แต่ตรงเนี้ย เราน่าจะต้อง เราจะต้องถอยเข้ามาเนี่ยตรงร่องเนี้ย เนี่ย ตรงร่องเนี้ย ถอยเข้ามาแล้วไถขุดออกไป โอ้ นึกจะไอก็ไอนึกจะไม่ไอก็ไม่ไอ ไอจะไม่มีกำลังอัดแล้วเนี่ย ไร่โน้นเขานั่นจะยังไม่ ตัด มันน่าจะโตเต็มวัยหรือว่ายังไม่เต็มวัยก็ไม่รู้ เขาน่าจะยังไม่มาตัด ลำ ว้าว2 ไร่เต็ม ไปชนมันเขา ฝุ่นตลบเลย ถ้าจะให้เดินถ่ายก็ เอ้ย <laughs> ถ้าจะให้เดินถ่ายนี่ก็ ลำบากหน่อย ร้อนแดดด้วยครับ แดดร้อนมาก ตรงนี้ แดดร้อนมากตรงนี้ โอ้ อ๋อ เอามันออก เอามันออกครับ ตรงนี้ดินไม่แข็งครับ ขุดมันอย่างสบายๆ ขุดมันอย่างสบายๆสบายๆครับ บอกเลยว่าไม่มีหวั่น นี่เห็นไหม ถ้าเราดูจาก ตรงเนี้ย ถ้าเราดูจาก คานล้อหน้า กับ คอลำมันใช่ไหม กับ รากมันใช่ไหม มันก็จะ ประชิดกันครับ มันจะประชิดกันเลย เพราะว่าแค่คานล้อหน้ากับ จังหวะนี้มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะบรรเลงเพลงจังหวะนี้กับ ขุดมันให้ฟัง โอ โอเคครับตัดจบไปละครไทยครับ